สมเก่งขนาดไหนนะครับ ส่วนมากนะครับก็มีได้นะครับ แค่ สาม รุ่นนะครับ นี่ก็คือแบงค์สิบนะครับที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าประเทศไทยนะครับแบงค์รอเก้าสิบบาทนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมดกี่รุ่นนะครับ ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะมีกันนะครับแบงค์นะครับโทมัสโบราณแบบนี้นะครับใบละสามร้อยบาทนะครับติดขายนะครับ เพื่อนๆอยากได้ก็ใบละสามร้อยนะครับแบงค์สิบบาทหลังวัดแบบนี้นะครับ ติก็ขายใบละสามร้อยบาทนะครับ เพื่อนของแท้นะครับให้เพื่อนๆดูลายน้ำเส้นไมโครฟิล์มนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับลายน้ำนะครับ เส้นไมโครฟิล์มนะครับ ของแท้ไม่ผ่านใช้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่แหละครับใบละสี่สิบบาทนะครับนี่ครับลายน้ำเส้นไมโครฟิล์มแบบนี้นะครับ แต่ที่เพื่อนไม่มีนะครับ แต่เพื่อนๆไม่มีเลยนะครับ หายากสุดๆนะครับ ก็คือจะเป็นแบงค์สิบบาทอักษรแดงที่มีตัวหนังสือสีแดงด้านล่างแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับติดขายใบละห้าสิบบาทนะครับ เหลือน้อยเต็มทีเลยนะครับเพื่อนๆสนใจนะครับ สามร้อย สามร้อยสี่สิบ ห้าสิบ นะครับ ทักมาใต้คลิปนะครับ ใส่เบอร์โทรที่อยู่มาด้วยนะครับ